สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆครับ ผมมีรับประกันให้ด้วยนะครับ เพราะมีพุทธคุณแน่นอนครับ อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ครับ พระปิดตาที่ไหนไม่รู้ครับ ข้างนอกเป็นเนื้อสีดำนะ เขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้ครับ แต่ข้างในออกสีเหลืองๆนะครับ เก่ากึกเลยครับพวกนี้ เนื้อสำริดไหมครับอย่างนี้ พี่ดูความเก่าน่าจะรู้นะครับ เป็นยันปั้นแปะปั้นแปะไว้ครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อว่าน ไม่ทราบหลวงพ่อครับ แต่พี่ดูเนื้อว่านดูหน้าดูตาครับ ดูไขว่านขึ้นครับ หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรครับ ดูไม่ค่อยชัดเลยครับ ดูไม่ค่อยเห็นเลยครับ แต่พิมพ์ลายคมชัดลึกครับ ดูง่ายครับ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระของหลวงพ่อดิ่งครับ รุ่นแรกครับ รุ่นนี้ราคายังไม่แพงนะครับสาว แต่มีพุทธคุณแน่นอนครับ พี่ดูความเก่าครับ รอยตะไบลายเก่าๆครับ องค์นี้ขอพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ประโลดครับ อยู่ในกรอบนะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความแห้งดูความเก่าครับ ดูไขว่านครับ มันดูด้านหลังครับ เนื้อแห้งเนื้อเก่าครับ องค์นี้ขอ สี่พันห้าร้อย ครับ อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีศูนย์ห้าเนื้อแร่ครับ เนื้อออกขาวๆครับ ขาวๆสำริดครับ แต่ผมไปค้นใน YouTube ใน Google นะครับ บอกว่าเนื้อเนื้อแร่ครับ พิมพ์ลายคมชัดครับ ดูด้านหลังครับ รอยเส้นแตกเส้นอะไรครับ รอยช่อด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอห้าพันห้าครับ <coughs> ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์บีครับ เป็นพิมพ์หัวมนนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูคราบขี้เบ้ายังติดตามซอกเลยครับ พระยังสวยอยู่เลยนะครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆอะไรครับ ถ้าพวกพี่ไปใช้แขวนเอาพุทธคุณคือมีแน่นอนครับ หรือว่าจะปาปล่อยต่อผมว่าไปอีกไกลนะครับ รอยตะไบอะไรเก่าๆครับ องค์นี้ขอ สามพันห้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว เป็นคุกลักครับ พี่ดูเนื้อลักเก่าๆครับ ลงลักปิดตองเก่าๆเลยครับ เนื้อแห้งครับ พี่ดูเนื้อ ดูด้านหลังครับ ลักจะออกสีแดงๆแล้วนะครับ ให้พี่ดูครับ องค์นี้ขอ สี่พันห้าร้อย ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการครับ พี่ดูเนื้อแห้งครับ เนื้อเก่ามากเลย ยังสวยอยู่เลยนะองค์นี้ รูเสียบอะไรก็ธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาติดีครับ องค์นี้ขอสี่พันครับ ต่อไปครับ เป็นพระนางพญาของหลวงพ่อกวยครับ เป็นเนื้อดินนะครับ พี่ดูไข่ดินขึ้นครับ ผมรับประกันแท้ตลอดชีวิตเลยครับ เอาไปใช้แขวนมีพุทธคุณแน่นอนครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อดินแห้งครับ องค์นี้ขอสองพันครับ แล้วพระองค์สุดท้ายครับ เป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงครับ เป็นของหลวงพ่อท่านใดไม่ทราบนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมครับ พี่ดูลงรักเก่าๆเลยครับ รักเก่าๆรักแห้งๆเลยครับ พี่ดูเนื้อด้านในครับ รักเก่ารักแห้งเลยนะครับ ดูด้านหลังครับ พระยังสวยอยู่เลยนะครับ ดูง่ายนะครับผมว่า องค์นี้ขอสี่พันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ